ครับวันนี้ก็มา เตือนภัยคนเลี้ยงวัวนะครับ สิ่ง บ่คาดคิดที่เราบ่มีในแผนเนาะ ว่ามันจะเกิดกับ ฟาร์มเราหรือว่า สัตว์เลี้ยงเราก็คือ อาจจะบ่ได้เตรียมมาคือฟ้าผ่าเนาะ นี่ก็เป็น ฟาร์มวัว เปิดใหม่ เฮ็ดคอกเฮ็ดหยังปลูกหญ้าจัดฟาร์มแบบดี แต่สิ่งบ่คาดคิดที่เราจะเห็นในข่าวอยู่ว่า มันจะเกิดขึ้นเราบ่ เราบ่ได้เตรียมวางแผนเนาะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์อาจจะ ว่ามันจะบ่เกิดกับเราเนาะแต่มันก็เกิดเนาะ นี่ก็เป็นงัวใหญ่เนาะฟ้าผ่า ตายสามสี่ตัวครับ ตายสามตัว งัวลักงัว ราคาเป็นตัวละเป็นแสนเนาะงัว เพิ่นเฮ็ด ฟาร์มงัวแบบยืน คือช่วงนี้ฟ้าใหม่ฝนใหม่มันอาจจะ ฟ้าฝน ลมมันอาจจะแรงเนาะอาจจะทำให้เกิดฟ้าผ่าได้ที่เราอาจจะเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่อาจจะโชคร้ายเนาะเราเตรียมการมาอย่างดีเฮ็ดคอก เฮ็ดฟาร์มจัดการระบบมาอย่างดีฟาร์มหญ้าฟาร์ม แต่นี่ก็ ทำให้เกิด สิ่งบ่คาดฝันคือฟ้าผ่าเนาะเสียหาย อาจจะ เฮ็ดคอกระบบฟาร์มดีแต่ก็จะมีข้อข้อ จะมีข้อผิดพลาดจนได้เนาะ ครับสภาพคอกอาจจะ จัดแบบ เฮ็ดมาตรฐานเนาะระบบ ใส่เหล็กโครงสร้างแบบมาตรฐานเป็นฟาร์มงัวแบบยืนเนาะแต่เราบ่คาดคิดว่าสิ่งที่มันอาจจะบ่คิดว่าฝันเราบ่ได้คิดไว้เนาะคือ คือ อาจจะ ลืมคิดไปนิดเนาะอาจจะเห็นในข่าวแต่มันเราก็ลืมแต่ก็ เกิดความเสียหายได้เนาะฟ้าไหม้ฝนไหม้ ลมฝนฟ้าผ่าได้ ทำให้เกิดความเสียหายหรือว่าเตือนภัยคนที่ กำลังคิดมาเลี้ยงงัวเนาะครับ มาลงทุนลงแรงตั้งความคิดความฝันไว้ที่เราอาจจะคิดว่าแต่อาจจะรับมือแค่โรคแค่ภัย ต่างๆเราบ่ได้คิดว่าเรื่องไกลตัวเราอาจจะได้ยินข่าวอยู่แต่มันอาจจะบ่ได้มา อาจจะอาจบ่เกิดกับเราได้เนาะแต่เมื่อมันเกิดมันก็ต้องยอมรับล่ะครับ นี่โรงเรือนแบบมาตรฐานมี เฮ็ดโครงสร้างเหล็กอย่างดีมีระบบหญ้าหยังมี จัดการอย่างดีแต่ก็ยังมันเกิด ข้อผิดพลาดได้เนาะเตือนภัยให้คนเลี้ยงวัวได้ ได้ พิจารณาเนาะครับสำหรับใครที่จะคิดมาเลี้ยงวัว คำนึงถึงว่าอาจจะมี มีสาย สายลงดินสายหยังให้เรียบร้อยเนาะเพราะเรื่องแบบนี้อาจจะเกิดกับเราก็ได้เนาะบ่เกิดกับคนอื่นมื้อนี้เราอาจจะเห็นมื้อหน้าอาจจะเกิดกับเราก็ได้ สำหรับฟ้าผ่า การจัดการเพิ่นก็ดีแรงอยู่ครับงัวราคา หลายแสนสามสี่ตัวเนาะราคาหลายแสน มูลค่าหลายแสนถ้าเกิดว่าความเสียหาย คิดที่เราคิดเราตั้งใจไว้อาจจะ <coughs> ผิดหวังเนาะครับ ถ้าเมื่อเกิดปัญหากับเราแบบนี้ นี่ครับมาเตือนภัยคนเลี้ยงวัวเนาะ อาจจะ สิ่งที่อาจควรมองข้ามก็คือเรื่องของฟ้าของฝนอีกอย่างหนึ่งเนาะอาจจะเกิดกับเราก็ได้